พร้อมนะคะ พูดถึงโปรเจกต์ที่ไปทำ
ก็จริงๆได้ได้รับโอกาสจากทาง Black Dragon นะคะแล้วก็ เอ่อจริงๆคิดว่าส่วนตัวจากที่เคยทำเรื่องที่แล้ว Long Live Love นะคะก็รู้สึกว่าเรายังมีเรื่องของ relationship เรื่องของผู้หญิงที่เรายังอยากพูดต่อค่ะแล้วพอคุณทางคุณจูเลียนจองต่อมาเรารู้สึกว่าเออมันก็เป็น ยังอยู่ในความสนใจเราแล้วก็มีอะไรบางอย่างที่ท้าทาย
ทำแบบวันทอง
จริงๆมีมีความเป็นเรื่องของดั้งเดิมด้วยนะคะแต่ว่าก็จะมีความแฟนตาซีที่เพิ่มมากขึ้นเพราะว่ามันก็จะเป็นเรื่องของผู้หญิงในยุคปัจจุบันที่เข้าไปใช้ชีวิต ของผู้หญิงที่มีชะตากรรมถูกประหารก็คือวันทอง
แกที่แบบ
ฟังค่ะ
ตามไปไหนคิวอ่ะ
คิวด้วยแต่ทุกอย่างก็ลงตัว
ยังไงบ้าง ทำไมถึงต้องเป็นแคสคิวเอาเรื่องจากตรงไหนก่อน
โหจริงๆจริงๆขอเริ่มจากน้องอิงก่อนละกันเพราะว่าเป็น น้องอิงจริงๆจริงๆทุก cast เนี่ยค่อนข้าง เป็นเรื่องที่เหมือนเหมือนบทเลือกเขามากกว่าด้วยอ่ะ คืออย่างอิงอย่างเงี้ยค่ะจริงๆตอนที่เราอ่านแล้วก็เราเราก็ไม่ค่อยได้มีภาพใครในใจไว้อะค่ะจนกระทั่งเราไปเห็นภาพนี้ แล้ว มันมีอะไรบางอย่างที่เรา รู้สึกว่าเราเห็นวรันวรินทร์อยู่ตรงนั้นเลย ไว้วรันทรอยู่ตรงนั้น แล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็เออแต่ก็ไม่คิดว่าน้องจะสนใจค่ะก็เลยมีการติดต่อแล้วก็พูดคุยกันแล้วก็ คุยในเชิงคอนเซ็ปต์เนาะตอนแรกแล้วก็จริงๆน้องอิงก็น่ารักมากเพราะว่าเขาก็ยินดีที่จะมา casting อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีการทำ cast กันแบบเข้มข้นแล้วก็ จริงๆ part ที่ที่เราสำคัญที่สุดในในนั้นน้องอิงเขาสามารถ เพราะนั้นเขาคือเล่นในแบบ take เดียวแล้วเรารู้สึกว่ามันใช่มากๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็โอเคเราจะลงเรือลำเดียวกันแล้วเลยก็เลยเป็น ส่วนกราฟก็เป็นอะไรที่ คือคือพอเขามาปุ๊บเขาเหมาะกับคือจริงๆจริงๆต้องบอก สุ่มตอบสุ่ม คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าขุนช้างนะคะในเวอร์ชันของวันทองตัวเนี้ยในภาพยนตร์เนี้ยมันจะแตกต่างจากช้างที่เราเคยภาพจำเดิมๆซึ่ง ก็ต้องไปติดตามว่าอะไรที่เป็นแบบคือคือพอเราเจอเขาเรารู้เลยว่าเสน่ห์ของตัวน้องกัฟเนี่ยจะสามารถทำให้ตัวละครนี้สิ่งที่ใช่นะคะก็ต้องติดตาม ส่วนพี่หมากเนี่ยจริงๆเราเคยเจอกันคือจริงๆเคยทำเคยทำคอนเสิร์ตหล่อมากๆก็จดจดโค้ดไว้ในฐานะคนหล่อมาก คนหนึ่ง แค่นั้นเลยแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ ก็ เราเวลาเราชอบใครเราก็แบบตัวเนี้ยค่อนข้างยากมากเพราะว่าจริงๆมันมาหาคนที่แข็งแรงในเชิงการแสดง ค่อนข้างยากอะค่ะแล้วก็ทุกคนก็อย่างหลายๆคนก็จะ ค่ะแล้วก็พอพอสุดท้ายปุ๊บเราก็เริ่ม stalker ก่อนก็เริ่มไปดูแล้วก็เราพบว่าหมากเขาเป็นคนสนใจวรรณกรรมไทยเขาอ่านเป็นพระมาอะไรแล้วก็พอเราได้พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่เลยแล้วมันมีแล้วเขาก็คือหมากแล้วแผนก็มีความหมากฟูอะไรบางอย่างเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเออลองลองลองเรียกมาคุยก็มานั่งคุย จริงๆหลักๆมันเป็นการเจอกันเพื่อดูเคมีก็สุดท้ายแล้วก็ ซึ่งจริงๆเราก็ลุ้นว่าพี่หมากจะรับหรือเปล่าด้วยนะแต่พอแต่พอวันที่เราส่งเป็นคลิปในเนาะแล้วเราก็แอบเข้าไปดู stalker นะแอบเข้าไปดูไอที่เห็นเขาแต่งก่อน
เออ
ใช่เห็นเขาแต่งเสภารู้สึกว่านี่แหละใช่เลย ส่วนอันนี้จริงๆไม่ค่อยอยากร่วมงานด้วย จริงๆเรา hang out ด้วยเหรอแต่ว่าจริงๆก็คือเมย์ก็มา cast เหมือนกันก็บทนี้ก็จริงๆเป็นตัวแบบตัว secret ของจริงจริงๆยังบอกอะไรตัวนี้มากไม่ได้แต่รับรองว่าเซอร์ไพรส์
ครับ เขาไม่ให้บอกครับ
แน่แน่เขาไม่ให้บอกค่ะก็เป็น
แต่ถ้าถามว่าเล่นเป็นอะไรเล่นเป็นวันทอง
เซอร์ไพรส์ก็ไปอีก
ครับเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เลย
เซอร์ไพรส์ซ้อนเข้าไปอีก ส่วนปริมมี่อันนี้ก็เป็นแฟนน้องมานานเหมือนกันคือจริงๆก็อย่างอย่างที่บอกค่ะว่าเวอร์ชันเนี้ยเราค่อนข้างตีความใหม่ แล้วก็จริงๆทุกคนจะได้เห็นมิติของตัวละคร ที่ไม่เหมือนเดิมจากมุมมองที่เราคิดว่า คือเราคิดว่าเรื่องขุนช้างขุนแผนขุนทอง สุดท้ายยังไงอ่ะ ความรู้สึกของการ ต้องรักใครสักคนหรือต้องเลือกใครสักคนและการตัดต้องตัดใจจากใครสักคนมันเป็นเรื่องที่มันยังอยู่ในทุกยุคสมัยเพราะฉะนั้นตัวสายทองก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เรามีการตีความมา แล้วเราก็จะได้เห็น ความเผ็ดร้อน <laughs> อะไรบางอย่างเพราะว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าตัวละครนี้กับตัวแผนเนี่ยเขาก็มี background แต่ว่าเราก็จะไปตีความใหม่แล้วก็หาความท้าทายแล้วก็น้องอุ้มก็ เป็นส่วนหนึ่งที่จะมาเติมเต็มความเผ็ดร้อนของ ค่ะโอ้โหโอ้โห ค่ะ
เป็นไงบ้างกับบทบาทนี้
ค่ะ ค่ะ ก็เอ่ออย่างแรกเลยคืออิงอ่ะเป็นแฟนคลับพี่มุกเหมือนกันเพราะว่าดูตั้งแต่คู่มาแบบตั้งแต่เด็กเลยจ้ะแล้วก็
แต่เด็ก นะ
Long Live Love อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอพี่มุกแบบติดต่อมาแบบมุกไหนอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าพี่มุกร่วมกับ
เอ้ย
Long Live Love ก็แบบว่าโอเคแบบไปไปลองไปลองดูก่อนค่ะแต่คือพอบทที่พี่มุกให้มาตอนแรกคือพี่มุกเล่าว่าแบบเกี่ยวกับเอ่อวันทองเนี่ยก็แบบรู้วันทองในความคิดเรา มันก็เหมือนแบบว่าเออที่เราเคยเรียนมาที่เราเคยดูหนัง ก็รู้สึกว่าอุ๊ยไกลตัวมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอพี่มุกเอามาตีความใหม่ เออก็รู้สึกว่าเออเป็นผู้หญิงในยุคปัจจุบันนี่แหละ แต่ว่าหลุดเข้าไปในโลกของวันทอง ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจมากแล้วก็เป็นอะไรที่อ่านบทแล้วสนุกมาก ก็เลยคิดว่า ต้องเทคิว ไปเล่นค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลยตัดสินใจรับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆที่ร่วมงานกันก็น่ารักมากเลยนะคะก็คิดว่าแบบเออครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากเล่นเลย
โอเค ครับผมสวัสดีครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
เป็นไงบ้างขุนช้างเลยดูได้ครับ
อ้าวรู้แล้วเหรอครับผมเป็นขุนช้าง
โอ้โหเขาพูดเมื่อกี้
โอเคโอเคโอเค ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเพราะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นภาพยนตร์ในรอบหลายปีของผมด้วยครับผมก็มีโอกาสได้มาเล่นให้พี่มุกด้วยก็ตื่นเต้นมากๆและบทค่อนข้างจะท้าทายมากๆอย่างที่ทุกคนได้ยินกันว่าผมรับบทเป็นขุนช้าง ซึ่งภาพแรกของผมคือผมต้องอ้วนหรือเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าพอได้ไปฟังได้ไปลองไป cast ได้ลองไปทำเวิร์กช็อปอะไรแล้วรู้สึกว่าสนุก สนุกมากๆเป็นบทที่ท้าทายแล้วก็ในเรื่องสนุกมาก ครับ ตื่นเต้นเพราะว่าทุกคนก็คือเก่งทุกคนคือแบบมีมีความสามารถทุกคนอยู่แล้วผมแล้วเราก็เป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่แบบเข้ามาช่วยเติมเต็มทำให้มันสมบูรณ์ด้วย
ตอนนี้รู้หรือยังครับว่า หัวล้านไหมว่าอ้วนไหม
อ่า ก็อาจจะเป็นในเวอร์ชั่นที่เอ่อ make over แล้วแบบอัปเกรดขึ้นมาแล้ว แต่ว่าจะมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรจะมี part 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 อวบไหม
เฮ้ย
ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามเดี๋ยวรอติดตามดูกันแล้วกันครับผมรอติดตาม เฮ้ยทั้งกอง
ครับ
ตกใจหมดเลย ครับ โอเค
ครับ ขอบคุณครับพี่มุกครับผมขอบคุณที่ให้โอกาสผมนะครับผมก็ดีใจที่ได้มาเล่นครับ แล้วก็อย่างที่ทุกคนได้บอกไปบทมันค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็อ่านแล้วแบบนึกว่าตัวเอง ไปอยู่ในนั้นแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็พอจะมองเห็นภาพออกนะแต่ว่าก็ ก็น่าจะยากอยู่อะไรเงี้ยก็ก็เดี๋ยวลองดูครับ
ฝากเพื่อเราเลย
จริงเหรอ ไม่หรอกครับก็ก็ ก็ผมก็อ่านดูก็จริงๆก็อยากเล่นตั้งแต่อ่านแล้วครับผมก็ดีใจที่ได้มีโอกาสไปดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็ เอ่อไปนั่งอ่านบทกันอีกรอบ ก็ก็อะไรครับดีใจดีใจมาก
ครับ ครับตัว secret ครับ
เราเราอยากพูดอะไรบ้างเราจะเป็นที่
เออเขาไม่พูดอะไรเยอะครับเขากลัว spoil ครับ เออเขาบอกว่า ตัวละครที่ผมผมน่าจะเป็นตัวท้ายสุดของที่ cast เลยมั้งครับ ก็เรียกเข้าไปแล้วก็ cast แล้วก็ตอนตอนเล่นก็สนุกสนุกมาก รู้สึกว่าได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างในตัวเองออกมาประมาณหนึ่งฮะก็อยากให้รอดูครับ อยากให้รอดู
หน้าตา
ต้องไปไหว้
อ๋อครับ ใช่ครับบอกได้เลยนะฮะ
บอกเลย
ครับก็ cast
คือเคยอะเป็นเพื่อนอิงใช่ไหมคะ ตอนไป cast อะไปเล่นมาแล้วอยากเล่นมาก ก็เลยโทรหาอิงบอกว่า หรือว่าต้องไปมูวะ คือหน้าแบบนี้แบบโทรมาหาเพื่อนบอกว่าอยากมู
เออ
อ่าเสร็จแล้วอิงก็ต้องแบบจัด
โหหมดเท่เลยกู
จัดชุดใหญ่ไปให้เพื่อนมูคือแบบส่งไปที่บ้านเพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนไปไหว้ค่ะ
ซึ่งแม่อิงเป็นคนซื้อของทุกอย่างให้ผมไปไหว้ครับ
อุปกรณ์เหรอที่ไหว้ไม่ใช่ไหว้
ใช่ครับ
ทำไมเราถึงอยากเล่นขนาดนั้น
ผมรู้สึกว่ามันมันน่าสนุกดีครับเออแล้วผม ไม่รู้ว่ามันมันมีความรู้สึกว่าเอออยากเล่นอยากทำงานกับอิงด้วยอยากเพราะไม่เคยได้เล่นด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ก็ลองไปมูดูครับ
ได้ผลไหม
ก็ตอนนี้ก็ต้องกลับไปไหว้แล้วครับ
ทำไมเราไปดิวเราไปก่อนที่เราอยู่ในเขาด้วยกัน
โอ้ บอกไม่เขาไม่คุยกับผมครับ
ทำไมอ่ะเขาไม่ได้เห็นในความสามารถเราหรือว่ายังไงหรือว่าคือไม่ประจักษ์
คุยไม่รู้เรื่องครับตอนนั้น
พี่มุกทำไมถึงต้องทำไมถึงตัดสินใจเอาเขาเพราะว่าเราโดนมาหรือว่า
ไม่ใช่
เป็นไปได้เหมือนกัน ส่วนหนึ่งอาจจะโดน
เออ
ครับผม
แต่เรื่องที่แบบที่แก้ผมนะ
เอ่อไม่ได้แก้บนกลับไปไหว้ครับ
เขาก็บอกว่า
ใช่ครับ
แต่ต้องให้เครดิตนะคะ เพราะว่าบทคือบทที่แบบ cast เยอะมาก
ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่มากเลยแต่ว่ามาไทยเรื่องมันมีพูด
ครับ
มาก่อนมาไทยเรื่อง
เอ่อมาต้นกับท้ายแล้วหายไปเลยครับ
ไม่ว่าโอเค
ครับขอบคุณครับ
เราตัวบ้านฟ้า
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มีโอกาสคุยกับพี่มุกกับเพื่อนๆทุกคนตอนแรกก็งงนิดนึงเนาะ ว่า
ทุกคนดูงง
ว่าพี่มุกชวนไปเล่นหนังอยุธยาโบราณนะพี่ก็แบบเป็น challenge พอสมควรค่ะแต่ก็ดีใจมาก
ๆคืออย่างปริมมี่อะค่ะ ก็คือทุกวันนี้เราต้องแบบ voice message กันพูดแบบภาษาโบราณเนาะเพราะว่าอย่างเมเจอร์เขาก็แบบอินเตอร์มาเนี่ยทุกวันนี้เราก็แบบพูดเรื่องภาษา อะไรนะคะ
แต่ตอนเด็กที่ลงถึงนักแสดง
อุ้ยทุกคนมาด้วยใจค่ะ
อ้าวคุณจนเหรอ ไอ้คุณจนเหรอ
ใจกุศล
ไม่ใช่อะไรคุณจะตามมาก่อน
อุ๊ยค่าตัวเลยเหรออันนี้ต้องปรึกษาทางโปรดิวเซอร์ คือคือจริงๆเราสนใจเรื่องเคมีมากกว่าค่ะแล้วก็ตัวผมเองก็ค่อนข้าง เราก็ challenge หลายอย่างกับตัวเองนะคะเพราะว่าเราก็อยาก ได้เอ่อ อะไรใหม่ๆ ทั้งในแง่ casting เคมีที่มาเจอกันหรือว่า ทั้ง ตัว production เองนะคะก็คือจริงๆตัว production เนี่ยต้องบอกว่า เอ่อ ค่อนคือเราเรียกว่าเราแบบขอบคุณคุณจูเลียนเลยเพราะว่ามันก็เป็นความ คือเราคิดว่าผู้กำกับทุกคนนะคะก็อยากทำงานที่มันเป็น big scale เนาะแล้วก็ต่อจินตนาการโดยเฉพาะ คนที่โตมากับ Jurassic Park และ Jumanji reference เก่ามากเหมือนว่าเออเหมือนเรารักการทำแฟนตาซีอยู่แล้วอะค่ะแล้วพอมันเป็น big scale แล้วก็คุณจูเลียนก็เปิดโอกาสเพราะเพราะจริงๆตัวคุณจูเลียนเองก็อยากที่จะเข้ามาในอุตสาหกรรมหนังไทยเพราะคุณจูเลียน ประเทศไทยมากๆนะคะพี่เวจริงโดย background เนี่ยก็เคยเป็นแบบอยู่ที่ปูซานเฟสในยุคของที่เป็นเอกในยุคของพี่วิสิตอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ grow up มาในยุคนั้นแล้วเขาก็ยังมีมีแบบเขาเชื่อมั่นในในมนต์เสน่ห์ของหนังไทยแล้วก็อุตสาหกรรมหนังไทยเขาก็เลยแบบอยากที่จะมา invest หรือว่าอยากที่จะมา produce เรื่องนี้
แล้วมันก็ต้องสั่งอลังการเยอะแยะ ซี จี
เยอะค่ะเยอะอันนี้อันนี้แบบกล้าพูดได้เต็มปากเพราะว่า ซี จี หนึ่งปีตอนนี้ <laughs> คิวที่ออกมา
ก็คือถ่ายเสร็จสี่เดือนแล้วก็ทำอีกสี่ปี
จริงๆบางส่วนต้องทำไปพร้อมกันกับ production ในช่วงที่เราทำเพราะว่าแบบโลกของเรามันก็เป็นโลกที่ค่อนข้างแฟนตาซีมากแบบในตัวโลกเองเนี่ยเราแทบจะแบบสร้าง ซี จี ขึ้นมา ค่ะ
เราเราจะไปอยู่เมื่อไหร่
ก็น่าจะเป็นปี หน้านะคะหกเก้า ถ้าเสร็จ เพราะว่าซีจีอะไร
มันเป็นแนวอะไร
โอ้จริงๆก็เป็นเราเรียกว่าเป็น adventure ก่อนละกันเป็น adventure fantasy ก็มีดราม่า โอ้ก็ ฝากภาพยนตร์เรื่องวันทองนะคะแล้วก็คิดว่าเราพิถีพิถันในทุกๆขั้นตอนตั้งแต่ casting แล้วก็คิดว่าก็จะทำเต็มที่ทำให้ดีที่สุด
สองนิ้วเหรอ
ติดอะ
ทำยังไงให้แบบยิ้มน้อยๆแล้วปากไม่
ก็ยังทำไม่ได้เลย อิงตั้งแต่
น้อยๆแล้วปาก
โอเคนะคะ
โอเคค่ะ
ครับ